สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ วันนี้อลิสจะมาเปิดไพ่เกี่ยวข้องกับดาวพระพฤหัสนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดินหน้าแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ก็คือวันวาเลนไทน์เนี่ยจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมค่ะ เดี๋ยวมันจะย้ายออกนะคะ จากเรือนกระดุมพระไปเรือนที่สามของคุณ เรือนที่สามเนี่ยคือเรือนสหัชชะเกี่ยวกับสภาพสังคม สภาพแวดล้อมนะ แต่ตอนนี้มันอยู่ในเรือนการเงินของคุณอยู่นะ คุณจะได้รับอิทธิพลที่ดีมากๆเลยนะคะ ดาวดวงนี้เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรือง โชคลาภ ทรัพย์สินนะคะ การขยายตัวการพัฒนาได้เช่นกัน ไพ่ที่ขึ้นมานะ คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกมาจากปัญหาการเงินที่มันแย่ๆที่มันติดขัดอยู่นะคะ แล้วก็สุขสมหวังด้วย การงานที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มีไพ่ของ Justice นะ มันขึ้นมา โอเค แล้วคุณได้ไพ่เรือนการเงินขึ้นมาเนี่ย ไพ่ Hierophant เรามาดูกันก่อนนะคะว่าดาวดวงนี้เนี่ยมาจากเรือนอะไรของคุณ อันนี้เป็นชาวลัคนาราศีเมษนะคะ มาจากเรือนที่เก้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เรือนที่เก้าเนี่ยเป็นเรือนสุภะนะคะ เรือนของชาวลัคนาราศีธนู เรือนสุภะเนี่ยเกี่ยวข้องกับความโชคดี ความสุขสมหวังนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วสุภะ การเรียนการศึกษาต่อ การเดินทางไกล การเดินทางไปต่างประเทศนะ หรือว่าความเชื่อความศรัทธาได้ค่ะ แล้วก็มาจากเรือนที่สิบสองนะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เรือนที่สิบสองเนี่ยคือเรือนวินาศ ชื่อมันอาจจะน่ากลัวนะคะ หมายถึงว่าคนที่หนุนหลังคุณช่วยเหลือคุณแบบลับๆ เงินที่ได้มาแบบลับๆก็ได้นะ หรือว่าเงินที่มาจากต่างประเทศ งานต่างประเทศ ความศรัทธาบางอย่างนะคะ หรือว่าจิตใต้สำนึกภายในจิตใจ ตอนนี้เนี่ยดาวทั้งสองดวงนี้นะคะ จากสองเรือนนี้เนี่ยดาวพระพฤหัสเนี่ยอยู่ในเรือนที่สองนะคะ เป็นเรือนการเงินของคุณนะ มาดูกันนะคะว่าคุณจะได้รับอิทธิพลอะไรบ้างนะ สิ่งที่คุณคิดคุณฝันไว้เกี่ยวกับด้านการเงินการทองนะคะ เงินที่มันติดขัดก่อนหน้านี้นะ เงินจากการขายทรัพย์สินก็ได้ เงินจากกองมรดก เงินประกันนะคะ เงินจากการเคลมอะไรต่างๆเนี่ย ถ้ามันติดขัดอยู่ก่อนนะ ตอนนี้ดาวพระพฤหัสเดินหน้าเราเรียบร้อยเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะสุขสมหวัง พอได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะ ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเนี่ย ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีความอึดอัดอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณได้นะ แปดดาบมันขึ้นมาเนี่ย หมายถึงว่าการมืดแปดด้าน การขยับตัวไม่ได้ ไม่รู้จะเอาอย่างไรดี แต่มันขึ้นมาใบเดียว มันไม่สามารถพูดได้ว่าชีวิตของชาวเมษโอ้มันจะไม่ไหว มันจะแย่แล้ว เพราะมันมีไพ่เนี่ยหกดาบ การหลุดพ้นออกมาจากปัญหาที่คุณได้พบเจออยู่ เหมือน move on เป็นวงกลมนะ เวลามีไพ่แปดดาบขึ้นมานะคะ ไม่รู้จะเอาอย่างไรดี เดินหน้าต่อก็เดินไม่ได้ ถอยหลังกลับก็อึดอัดกลับไม่ได้อีก แต่ว่าคุณได้ไพ่เนี่ยหกดาบขึ้นมาค่ะ ได้หลุดพ้นจากอะไรที่มันแย่ๆ งานที่มันแย่ๆนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ หรือแม้กระทั่งความรักความสัมพันธ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีไพ่ของ Justice ขึ้นมาเนี่ย Justice เกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยจะโดดเด่นเป็นที่สุดนะคะ ใครรองงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่นะคะ การสอบแข่งขันทางด้านสายงาน สอบบรรจุ สอบแข่งขัน สอบไปเรียนไปศึกษาต่อ สอบชิงทุนแบบเนี้ย คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเลย แล้วมีไพ่ Hierophant นะคะ ก็คือคนที่เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น บางทีไม่จำเป็นต้องเรียนในระดับมหาวิทยาลัยเข้าเรียนนะคะ แบบบางทีคุณอาจจะสนใจ เราซื้อหนังสือมาอ่านเองในช่วงนี้ได้นะ Hierophant มันขึ้นมาค่ะนะ เรามาดูกันนะคะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยจะเกี่ยวข้องด้านใดในชีวิตคุณบ้างนะ เอ่อ เงินที่ได้มาแบบไม่เปิดเผยนะคะ เงินจากกองมรดกแบบนี้นะคะ เงินก้อน เงินจากต่างประเทศ เพราะมาจากเรือนวินาศแล้วก็เรือนสุภะเนี่ย เงินจากทางไกลนะคะ รายได้จากการทำงานเบื้องหลังนะคะ เช่นงานออนไลน์ งานครีเอทีฟ รายได้ที่มาจากการสอนหนังสือนะคะ ไลฟ์โค้ชอะไรต่างๆ คุณมีความรู้ความสามารถอะไร แล้วใช้ความรู้ของคุณเนี่ยในการหาเงินเนี่ย เราไพ่ Hierophant เนี่ยมันก็ขึ้นมาด้วยนะคะ ก็คือความหมายนั้นเลย เป็นเกี่ยวกับให้คำปรึกษาก็ได้นะ เช่นเนี่ยทนายความนะคะ Justice ขึ้นมานะ แล้วก็ Hierophant ขึ้นมาเนี่ย เป็นเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาการแก้ไขปัญหา เพราะว่าดาวดวงนี้มาจากเรือนวินาศของคุณด้วย มีไพ่เก้าถ้วยขึ้นมาใบแรกเนี่ย หมายถึงว่าคุณจะมองเห็นแสงสว่างในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นในด้านการเงิน หรือว่าโอกาสการฟื้นตัวในด้านการเงินค่ะ Justice นะคะ ไพ่ใบนี้มีชาวลัคนาราศีตุล เป็นชาวลัคนาราศีประจำไพ่นะคะ มาจากเรือนปัตตนิของคุณนะคะ ชาวตุลเนี่ยเล็งลัคนาราศีคุณมาจากเรือนที่เจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ค้าคู่สัญญาคู่ครอง คู่ที่ทำธุรกิจธุรกรรมร่วมกับคุณเนี่ยจะนำลาภโชคลาภการเงินหรือว่าให้การอุปถัมภ์คุณได้นะคะ ไพ่ Justice ขึ้นมาแล้วไพ่ Hierophant นะคะ มาจากเรือนที่สอง เป็นเรือนการเงินของคุณ คนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยอาจจะให้คำปรึกษาคุณในบางเรื่องได้นะ ไพ่ Hierophant คือคนที่มีอายุต่างกันค่ะ เป็นเกี่ยวกับคนในครอบครัวได้เช่นกันนะ อืมนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ใกล้ชิดกับครอบครัวมากยิ่งขึ้น หรือว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะอยากยกระดับพัฒนาจิตใจตัวเอง มีเกณฑ์ใกล้ชิดกับศาสนา อยากจะฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งสมาธิ หรือว่าสนใจในแนวปรัชญาจิตวิทยาเพื่อพัฒนาตนเองได้ค่ะ แล้วเรือนจากเรือนที่เก้านะคะ ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะ มันเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง การยกระดับจิตใจได้เช่นเดียวกันนะคะ ได้หลุดพ้นอะไรจากที่มันแย่ๆเนี่ย มีไพ่หกดาบขึ้นมานะคะ การหลุดพ้นออกมาจากงานที่ไม่ใช่ ความรักที่ไม่ใช่นะ มีไพ่ The Star ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้มีชาวลัคนาราศีกุมนะคะ เป็นชาวลัคนาราศีประจำไพ่นะ ถ้าเกี่ยวกับด้านความรักมาพูดด้านความรักกันบ้างนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ เริ่มต้นความรักใหม่ๆ แล้วทำให้คุณสบายใจ ไพ่ The Star เนี่ยเป็นไพ่ของจุดเริ่มต้นของความรัก ความสมหวัง เป็นไพ่ของ Hope ก็ได้นะคะ ความหวัง แล้วมันขึ้นมาใต้เนี่ยไพ่เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วยเนี่ยคือฝันที่เป็นจริง คนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีได้เช่นกันค่ะ มาเปิดกันต่อนะ มีไพ่ High Priestess ขึ้นมานะคะ มีไพ่ High Priestess ขึ้นมา มันตามด้วยไพ่ The Star มา แล้วมีไพ่ของการงาน Justice ขึ้นมาด้วยนะ ความอ่อนหวาน การมีเสน่ห์จากคำพูดคำจา ศิลปะอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่า charisma ในตัวของคุณเองเนี่ย จะผู้หญิงผู้ชายได้นะ จะนำพาเงินทองโชคลาภมาสู่แก่คุณ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ High Priestess เนี่ย มีดาวจันทร์เป็นดาวประจำไพ่ เป็นคนที่มีความฉลาดในการพูดการจาการโน้มน้าวจิตใจค่ะนะ วาจาของคุณนะคะ จะนำเงินนำทองมาให้ มีไพ่ Emperor ขึ้นมาเนี่ย ไพ่ใบนี้นะ มีชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เป็นชาวลัคนาราศีประจำไพ่เลยนะ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดคุณฝัน เพราะว่าไพ่ของตัวคุณเองเนี่ยมันขึ้นมา ไพ่เก้าถ้วยเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกคือฝันที่เป็นจริง โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการทำงานนะคะ มีไพ่เนี่ย Justice กับไพ่ Emperor เนี่ยขึ้นมาใต้กันนะคะ การสำเร็จในด้านการทำงานเนี่ยจะโดดเด่นเป็นที่สุด การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โอกาสในการทำงานใหม่ๆนะคะ ได้รับโปรเจกต์อะไรสำคัญที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้ การเจรจาที่ประสบความสำเร็จได้ ใครรอการโยกย้ายงานอยู่ ไปอยู่ในตำแหน่งใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่าสาขาใหม่ๆเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสนั้นเลย Emperor กับ Justice เนี่ยขึ้นมาพร้อมกันนะ หรือว่าใครรอให้ผู้มีอำนาจในสายงานนั้นๆเนี่ยจะรดปากกาเซ็น จะเป็นลูกค้าก็ได้นะคะ Approve อนุมัติในบางเรื่อง เนี่ยคุณมีโอกาส เพราะว่าไพ่ Emperor เนี่ยคือผู้มีอำนาจสูงสุดในสายงานนั้นๆค่ะนะ ไพ่ใบนี้จะโดดเด่นเรื่องชาวต่างชาติได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้นะ ถ้าใครติดต่อธุรกิจธุรกรรมกับคนต่างประเทศ เจ้านายเป็นคนต่างชาตินะคะ หรือแม้กระทั่งคู่ของตัวเองเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ คุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆ เงินทอง โชคลาภจากบุคคลที่ต่างสีผิว ต่างศาสนา ต่างสัญชาติกันได้นะคะ แต่ก่อนที่จะเซ็นเอกสารทุกครั้งนะ มันมีไพ่เนี่ยของ Justice ขึ้นมา มันเกี่ยวข้องกับทนายความ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเอ่อตรวจทานนะคะ ให้ดีซะก่อน จะได้ไม่มีปัญหาในภายภาคหน้าได้ Emperor ขึ้นมา เกณฑ์การเดินทางไกลของคุณนะคะ จะในประเทศนอกประเทศได้นะ แต่เป็นการเดินทางที่ออกมาจากถิ่นที่คุณอยู่นะนะคะ อาจจะเดินทางข้ามจังหวัดข้ามประเทศแบบนี้ จะเป็นช่องทางใหม่ๆในการหาเงินหรือว่าพบปะ connection ใหม่ๆนะคะ ให้กับคุณได้เนี่ย Emperor นะคะ ขึ้นมาโดดเด่นมากๆนะคะ ชาวเมษเกี่ยวกับเรื่องการงาน แล้วมีไพ่ Queen ถือเหรียญขึ้นมา โอ้ไพ่ควีนถือเหรียญนะ การเจรจาการค้าที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะ ถ้าก่อนหน้านี้มีเหตุที่จะต้องมันมีการขัดแข้งขัดขานะคะ มีอุปสรรคเนี่ยนะคะหกดาบขึ้นมาเนี่ยกำลังจะได้หลุดพ้นออกมา แล้วการเจรจาของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จควีนถือเหรียญหรือว่าคู่จะให้การอุปถัมภ์นะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับของขวัญของฝากของถูกใจแก้แหวนเงินทองในช่วงนี้ได้ มีไพ่เด็กถือถ้วยขึ้นมาค่ะ มาด้านความรักกันบ้างนะคะ เด็กถือถ้วยเนี่ยคนโสดสนิทคุณกำลังจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะคะ ในด้านความรักไพ่ Hierophant แล้วก็ไพ่ The Star เนี่ยมันขึ้นมาพร้อมกันนะคะ ติดกันแบบนี้เนี่ยสำหรับชาวเมษบางคนเนี่ยนะคะ คุณมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงมุมมองที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิต mindset ของตัวเอง หรือว่าวิธีการหาเงินได้เช่นกันนะไพ่ใบนี้ Hierophant เวลามันขึ้นมานะ มันมีหลากหลายความหมายมากนะคะ บางคนได้ใกล้ชิดกับศาสนา บางคนอยากจะรู้สึกสำหรับคุณผู้ชายนะคะ อยากจะออกบวช อยากจะเคร่งในเรื่องในเรื่องการสวดมนต์การทำบุญนะ หรือว่าคุณมีแนวโน้มที่จะศึกษาความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับด้านปรัชญาจิตวิทยาเชิงลึกในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วทำอาจจะทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนมุมมองในการใช้ชีวิตไปเลย คือมีความสงบสุขมากยิ่งขึ้น หรือว่าเปลี่ยนมุมมองในด้านความรักได้นะ ก็คือความรักนะ เป็นเรื่องรองไปเลย ก็คือไม่สนใจแล้วนะคะ สนใจเกี่ยวกับเรื่องการทำงานการหาเงินมากกว่านะ ไพ่ The Star เนี่ยกับไพ่ Hierophant นะ จริงๆมันคือไพ่ของคนโสดนะ ที่อาจจะไม่ได้ไขว่คว้าหาความรัก ถามว่ามีมีความหวังในใจลึกๆไหม มีความหวัง แต่ว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับด้านความรักมากกว่าเรื่องอื่นในการใช้ชีวิตค่ะนะ มีไพ่ Emperor เนี่ยมันขึ้นมาให้กับชาวเมษนะคะ เพราะว่าไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่ประจำตัวของคุณเอง สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวังเอาไว้ คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ Emperor ตามไพ่ High Priestess ขึ้นมา คำพูดที่อ่อนหวาน น่าฟัง น่าเชื่อถือ ความรู้ที่คุณมีนะคะ เสน่ห์บางอย่างในตัวของตัวคุณเองเนี่ย ภาวะผู้นำของคุณเนี่ย จะทำให้การงานการเจรจาธุรกิจของคุณเนี่ย ประสบความสำเร็จได้ มีข้อที่จะต้องระวังนะคะ เพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยมาจากเรือนวินาศนะ บางทีคุณอาจจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ เช่นค่ารักษาพยาบาลนะคะ ค่าเจ็บป่วยให้หมอให้โรงพยาบาลแบบนี้ หรือว่าเสียค่าใช้จ่ายไปกับครอบครัวได้นะคะ มีไพ่ของครอบครัวเนี่ย ไพ่ Hierophant นะคะ มันขึ้นมาด้วยค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะ กับชาวลัคนาราศีเมษ ขอบคุณค่ะ